ไม่ลงหรอก <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวกูล่วงกูล่วง
มาลงใช่ไหมเอามาลงใช่ไหมมานี่
อุ้ย
มา
ใครมาวะเนี่ย
มา
ไอ้บอสบอส
เฮ้ยอาวุธใช้อาวุธเนาะ
มานี่
นักเลงนี่หว่า
มานี่
นักเลงจริงใช้หมัด
มานี่
นักเลงฝึกหัดใช้อาวุธนี่หว่าไอ้สัสเฮ้ย
มานี่
มันติดตูดกู มันดึงตูดกู ช่วยกูด้วย ดึงตูดกู ดึงตูดกูทำไม ปล่อยตูดกู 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 ไอ้เหี้ย เออ
ไอ้บอสกูไอ้บอสกูกดเลยนะ
อยู่กับมัน กำลังกำลังท่องคำสอนพระแก้วอยู่
บอสกดเลยนะ
กดกดเลยก็ได้
กดละเพิ่มบอทตัวนึงละกดเลย
พี่ใครเข้ามาใครเข้ามาเมื่อกี้
ไอ้บอท
อ๋อบอทเหรอ โอ้บอท
คิดไตคิดไตคิโมจิที่มันเป็นภาพจำไปแล้วเอามาจากหนังโป๊อะค่ะ
ด่ากูทำไมวะ
เออเป็นหมาคมเมียเหมือนเดิมนะ
ใครด่ากูบอตวะเมื่อกี้
ไทยไทยไทยคนเดียว
เฮ้ย มันเลือกตัวไงอะ
เอ ดี เปลี่ยนตัว ดับเบิลยู เอส
อ๋อ
เพื่อ เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ขอ ไม่เอาอะ กูขอหมาได้ไหมอะ
กูว่าตัวนี้น่าจะโขกแรงกว่าว่ะ
<chuckles>
โขกแรง ยิง
เปลี่ยนด่านไหม
มีอีกเหรอ
นี่ด่านใหม่
เดี๋ยว
เลย
เดี๋ยว
ด่านนี้แล้วก็อีกด่านหนึ่งอีกด่านหนึ่งจะไว้ นี่ไง
โอ้โหไอ้ไทยอย่า
ไปเหรอจะไปเหรอ
เฮ้ยกระโดดถีบกระโดดถีบ
พึ่ง
กระโดดถีบ
ไทยอย่า
ไม่ อุ๊ย
โอ้โหไทย
ตาย
เตะเหรอเซเลนเหรอเตะเล่นอาวุธเตะเล่นเตะเล่นอาวุธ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 
ย่า เฮ้ย ใคร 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 ใครเล่นระเบิด ใครเล่นระเบิด
ระเบิดหมดเลยเหรอ
ทำมันโยนไงทำโยนไงวะโยนไงวะ
คลิกขวาค้าง
โยนแล้ว
คลิกขวาค้าง ไอ้เซอย่า ไอ้เซอย่าอุ้มพี่
เออ
ไอ้เซ ไอ้เซ
หยับ
ไอ้เซ เซ เซ อย่าปาพี่ เซอย่าปาพี่เซอย่า
คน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 
เออ
ปาพี่
คนคนคน
ไอ้ปะ ไอ้ ไอ้ไทย ไอ้ไทย เหยียดแหม รู้จัก
อะไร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 
บุรีเปล่าไอ้สัสรู้จักบุรีเปล่าไอ้เหี้ย หมัดมวยหมัดมั่ว
รู้จักแต่
เออ
รู้จักแต่ที่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยวันนี้วันนี้มาเนี่ยเซ
เออกระโดดต่อย
อืม
โอ้โหไอ้เหี้ยบอสสุด
หน้าเซว่ะ
อืม
จัดสุด
อุ๊ยเหี้ย กระโดดเตะหน้า กู ไอ้บอสอย่า บอสอย่า บอสบอสแป๊บนึง
มานี่
บอสคุยกันก่อน บอส บอสบอส
มานี่
ไอ้นี่ กูไม่ลงหรอก <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวกูล่วงกูล่วง กูล่วง
มาลงใช่ไหมเอามาลงใช่ไหมมานี่
อุ้ย
มา
ใครมาวะเนี่ย
มา
ไอ้บอสบอส
เฮ้ย อาวุธ ใช้อาวุธเนาะ
มานี่
นักเลงนี่หว่า
มานี่
นักเลงจริงใช้หมัด
มานี่
นักเลงฝึกหัดใช้อาวุธนี่หว่าไอ้สัสเฮ้ย
มานี่
มันติดตูดกู มันดึงตูดกู ช่วยกูด้วย ดึงตูดกู ดึงตูดกูทำไม ปล่อยตูดกู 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 ไอ้เหี้ย อุบาทว์จังวะ ปล่อยตูดกู ปล่อยกู ปล่อยกู ไอ้บอสไปด้วยกัน บอสไปด้วยกัน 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 ไอ้ไทย มึงเห็นไอ้ไทยเปล่า ไอ้ไทยไปด้วยกัน ไทยไปด้วยกัน
มามามาทุกคนมานี่มานี่เดี๋ยวกูกูขอหน่อยวะกูขออะไรหน่อยไป ไปให้หมดได้เลย อย่าดึงกูอย่ารั้งกูไว้อย่ารั้งกูไว้ไปไปเอ้า
ปล่อย ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู อย่าดึงกู อ้าว บอสปล่อยกู ไอ้เหี้ยมัน โอ๊ย ๆ ๆ มอง มองอะไรไม่เห็น หมอกจาง ๆ และควัน
กูรอดได้ไงวะเนี่ย
ไอ้ไอ้ ไอ้มอสไอ้มอสมอสหยิบ lollipop มอสหยิบ lollipop
แป๊บหนึ่ง ๆ ๆ หาก่อน หยิบหยิบ
ไม่ต้องหยิบ
หยิบหยิบ หยิบ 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 หยิบไม่ติด
นี่
เอือ
แตกแตก
ใครหน้าวะ
แตกแตกหมด
เอาหน้าเฉย
เอาไอ้บอสนั่นได้ไง
อ้าว
พลาดได้ไงวะกูสาดถีบก้านคอมันทีนึง
เปิดก่อนได้เปรียบ
เฮ้ยมีคนขึ้น
เฮ้ย
มีคนขึ้นมีคนขึ้น
ไอ้พ่อจะเตะกูมันเป็นแผนเลยวะ มันเป็นแผนในการกระโดดถีบหน้ามึง
ไงวะไทยอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ย
นี่ไง
อย่างเงี้ยไทยอย่างเงี้
เอ้า
นี่ไง
ย
ออกนอกแมปก็ตายเหรอกูอุตส่าห์ไปเนียนนอกแมป
นี่ไงไอ้บอส ไอ้เหี้ยเซไอ้เซไอ้เซมึงต่อยเพื่อนกูเหรอมึงต่อยเพื่อนกูเหรอ
เออ
ตามมึงไม่อยากเล่นเหรอ <chuckles> ตามไม่อยากเล่นเหรอ
ไป
<chuckles> เฮ้ยไอ้ไทยลงไปซ้ำไอ้ไทยลงไปซ้ำ
ยอดหน้าแม่ง
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยกูเอ้ากูยังไม่ตายเหรอกูตาย
เฮ้ย เฮ้ย
โดน
แล้วเฮ้ยไอ้นั่นยูนิคอร์นตายได้อย่าซ้ำกู
ไทยไทยไทย
กูเจอกูโดนหลบ
เดี๋ยวไอ้โม
เฮ้ยหยิบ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 
ไอ้โมมึงสู้กับบอทเพย์
ตีเลยหยิบตีหยิบตีบอส
ไอ้โม
เฮ้ย
บอสหยิบ
ไอ้โมมึงดูกู
หยิบตีนั่นตีนั่นตีนั่น
ไอ้โมมึงดูกู
อย่าขึ้นอย่า
ตีอยู่
กูเคารพมึงโม
ขึ้น ไม่ต้องขึ้นไม่ขึ้นเลย
โมกูเคารพมึง
ไปแล้ว
บอสบอสปลุกปลุกกูหน่อยบอสปลุกกูหน่อยกูนอนอยู่ข้างหลังข้างหลัง
ไปแล้ว
ไหนวะ
ไอ้นั่นไอ้ปลุกกูหน่อยปลุกกูหน่อยนอนอยู่กูนอนอยู่ปลุกหน่อยปลุกหน่อย
นี่เหรอ เอาตื่น ตื่น ไทยไทย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียนี่มันนักเลงว่ะ
เพื่อนใครอะไร
เฮ้ย
อักอักเรียมโพดเหรออักเรียมโพดเหรอ
มึงเชื่อไหมว่าใครชนะโอ้
ไอ้ไทยหืมอย่างนี้เหรอ
เป็นแค่โดเรมอนเป็นแค่โดเรมอนเป็น
แค่ เป็นแค่โดเรมอนทำอะไรได้ เออ
<laughs> สงสารชิบหาย
ไอ้บอสไอ้บอสมันมีคนอยู่ข้างบน
ตายยังตายแล้วเหรอโอเคไม่ตายโอ้ไม่ตายอีก
ตายเหรอตายเหรอคิดผิด
อุ้ย
คิดผิด
เชื่อตอนนี้โคตรมันเลยวะ
ไทยไม่เอาไทยไม่เอาไทยเอาหมดก่อนไทยไทย
อ้าวแล้วมึงลงมาด้วยทำไมนี่
ตายสอง
กู
ตายสอง
ตายกู
เออไอ้ปาปะไอ้สัตว์อยู่ข้างบน
ไอ้สัตว์เอ้ย
ทำแม่งโคตรเหลี่ยมเลยเหี้ยเล่นโคตรเหลี่ยมเลย
ไอ้บอสเอาไอ้ปาล์มก่อนไอ้ปาล์มมันชอบหนีสงครามหลายทีแล้ว
ได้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 
เฮ้ย
อุ้ยพี่ทุน
ไปแล้ว
เฮ้ยบัตรบัตรเฮ้ยกูกูกูตายแล้วกูตายแล้วว่ะ
ลูกผู้ชายลูกผู้ชาย
ไป
กูตายแล้วกูตายแล้วไอ้
อย่าขี้โม้อย่าขี้โม้อย่าขี้โม้
<chuckles>
ไม่
วันนี้
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
เอา เอาอย่ายุ่งกับกู
อุ้ยโอ้โห
เออ อุ้ยอุ้ยนัวนัวเอ้ยนี่ใครนี่เอามัน
เฮ้ยหมดข้างบนข้างบน
ไอโมไอโมเอาไอโมมาเอาไอโมมา
เอามันออกไปเอามันออกไป ไปไปโม่ไอ้โหมันดิ้นหลุด
ไอโมดิ้นไอโมดิ้นไอโมดิ้นเหรอเต็มหน้าเต็มหน้าไปไอโมไป เอาเชี่ย
อุ้ยล่วงล่วง
อย่าอย่าขึ้น อย่ามันขึ้นอย่ามันขึ้น
เดี๋ยวไอเซไว้ไปเลยจุกไอเซไปเลย
อะไรเอออุ้ยล็อกคู่ ล็อกคนเดียวดีกว่าไทยชุดด้วยไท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 ย
ไอ้มอส ไอ้มอส
ไหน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 
ไทยไทย เออ
นี่ไงทำเพื่อนกูเหรอ ใครมาทำเพื่อนกู
กูตายกูตายแล้วกูตายแล้วไอ้สัตว์
ข้างบนข้างบนสองคนเลี้ยงบนสองคน
ใครมาทำเพื่อนกู
เลี้ยงบนสองคน ของมึงแตกหนึ่งมึงแตก
ตกไปข้างหลังแหละ
เดี๋ยวกูกูดาว ฟาดฟาดเที่ยมันจับ
ตีไม่โดนตี
นี่ไง
ทุบอีกทุบอีกเอาหน้าแตกเอาหน้าแตก
มอสไอ้สัตว์ ไอ้มอสปีนไปอีกมอส
ข้างบนข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมีข้างบน
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างบนโรเล็บป๊อปโรเล็บป๊อปข้างบน
โอเคโอเค
ไอ้มอสปีนขึ้นไปอีกมอสปีนขึ้นไป
ปีนจะจะจะปีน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 
กู ไอ้เต้อย่าโกงดิไอ้เต้อย่าโกง
ทิ้งก่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อน <laughs>
ไอ้มอส
มึงดูเงาดีเฮียนี่
เฮ้ย ๆ ๆไอ้เขียว
มึงดูเงาดิ
ๆเริ่มมาแล้ว เขียว ๆเริ่มมาแล้ว
ไอ้มอสปีนขึ้นไปมอสปีนขึ้นไป
มึงดูเงาดิ
มาแล้วตรงมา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 
ไม่สู้แล้ว ออกมา ไอ้สัส
เออ
เฮ้ยเต็มยังวะเต็มยังวะ
ไอ้สัส <chuckles>
เออพี่
เฮ้ยเต็มยังวะเต็มยัง
มานี่มา
ยังพี่ยังยัง
ยังไม่เต็มที่แต่ว่าผมเป็น
ขาดอีกคนขาดขาดอีก
แต่ว่า
จะไป
คน
กระโดด
แต่
นอนแล้ว
เตะกูเตะเตะเตะ
ว่าผมแต่ผมจะไปแล้วพี่
เตะ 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 เหี้ยเตะพี่
อ๋อไปแล้วเหรอ
เนี่ยเพื่อนเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ผมไปไปแล้ว
เฮ้ยบุญลีบุญลี
เฮ้ย
ผมก็ไปแล้ว
ออกไปแล้วเหรอ
ไม่เป็นไร
โอ้พี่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 ช้าเกิน <laughs> พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อุ้ยโอ้ย
ยังอยู่
อุ๊ย
เซเอา
อ้าวไอ้เต
เอา
ล่วงเอง
ล่าเฉย
เอา
โอ้ยอยากแตกครับ
อ้าว
เฮ้ย
ไอเซอะไรวะน่ะ
ไอ้เท แล้วเท เทเอาพี่ไปทิ้งทำไม?
ไอ้มี่มันบอกมันจะไปกันแล้วเราไปดิสนี้
อะไรวะ
มาดิสนี้มัน
คุณจุยเฉยก็เอาบอกเลย
ไทย ไทย ทำทำไอ้ไทยทำไอ้ไทย
ที่ไหนวะ
ทำไอ้ไทยทำไอ้ไทย
อุ้ยเซให้กูเล่นบ้าง
ไอ้ อย่าทำไอ้ไทย อย่าทำไอ้ไทย อย่าทำไอ้ไทย
ไอเซไอเซ
ไอ้โมนอนอะไรตรงนี้เนี่ย โมมึงเนียนเหรอ ไอ้โม โม โมไป โมแป๊บนึงโม
ไอ้หมอแกล้งตายอีกแล้ว
โมไป <chuckles> โมไป
อืม
เฮ้ย
ไอ้เมื่อกี้มีคนอยู่ข้างบนอีกแล้วดูดิมันไม่สู้อีกแล้ว
เออ มึงไม่สู้วะ ใครไม่สู้วะ อย่าให้กูรู้นะ
อยากขึ้นอยากขึ้น อยากขึ้น
<chuckles> เฮ้ย หลบ หลบ เขาเรียกว่าหลบ หลบแล้วลงมากระโดด ลงมาสู้ไอ้สัส <chuckles> เฮ้ย โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันหมาติดเป้งเลยสัตว์
ไม่เอาอะไรเลยพี่ตามหวังชัยชนะเกิน
เออ
เออพี่ปาล์มเอาเอาแต่ชัยชนะเกินไอ้ปาล์มเอา
ฆ่ากูสองคนเลย
ก็ต่อยไป
ชัยชนะ
ไอ้บอตบอต
ดิ
บอตฆ่ากู กูโดนบอตฆ่า กูโดนบอตฆ่า
แตก
เฮ้ย กูตื่นแล้ว
แตก
ไอ้บ้าเออ
เฮ้ย เฮ้ย กูรอดเหรอ กูรอดเหรอ ไปไป
ระเบิดไปแล้ว
ไป
พี่คุณข้างบนอ่ะ
อือ
โอ้เกินออกมาแล้วระเบิด
มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ย
ระเบิดระเบิดตุ้มตุ้มระเบิดตุ้ม
มึงลง เฮ้ย บอต ไอ้เหี้ย เออ บอตฆ่ามึงแน่ไอ้ปาล์ม
ระเบิด
เฮ้ย พิษมาแล้ว ดูถูกบุหรี่เหรอ มึงดูถูกบุหรี่เหรอโอ๊ยเหี้ยกระโดดเตะกู
เออเออ
<chuckles> กูโดนบอตเตะหน้าเฉย
ยิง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 เออยิงยิงยิง
เฮ้ยบอต บอตกันกระสุนให้กู บอตรักกู
ล้มล้มหมดล้มหมดแน่นอนล้มหมดเออ
โอ๊ย เหี้ย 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 เหี้ย
ได้แล้ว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 
นานแล้ว นานแล้ว
เฮ้ยบอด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 ฝืนบอดฝืนบอดฝืน
ยังยังยัง
บอดฝืน ฝืนจะตายได้ขีดว่ะ
ไอ้ปาล์มวิ่งไปเฮดบัตไอ้ปาล์มวิ่งไปเฮดบัตมัน
ปาล์มฆ่า
ให้ช็อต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 มัน
ปาล์มวิ่งไปเฮดบัตมัน
มันฝืนว่ะเฮ้ยมันฝืนว่ะ บอด
เฮดบัต
แตกเองแตกเองจบเลยนะ
อ้าว
<laughs> ติด
แตกเอง แตกเอง
ติด
แตกเอง
แตกเองแน่อย่างเงี้ยเรียบเรียบร้อยแต่
อุ๊ย ๆ ลงมาซ้ำ
เออ
ไอ้เหี้ยอย่างโหดเลยว่ะไอ้ปาล์ม
เอาไอ้ปาล์มก่อนดิไอ้ปาล์มแม่งหวังชัยชนะเกิน
ปาล์มหลังเลยนะไอ้ปาล์มแม่งปีน
เอาคนแรกคน
ไอ้ปาล์มหวัง
ขึ้นตลอด
แรกเลยคนแรกเลย
ชัยชนะเกิน
เลย
อุ้ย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 
เออเออ
อุ้ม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 
เล่นกูเล่นกูเล่นพอแล้วพอแล้วกูขอเล่นขอเล่นก่อน
ไปไปไปคู่
ใครขึ้นใครขึ้น ไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
<chuckles> ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ขอเล่นก่อนไอ้
ใคร ใครจะขึ้น ใครจะขึ้น กูปล่อยแล้ว กูปล่อยแล้ว
ไอ้ไตขอเล่นก่อน
เฮ้ยเอาอีโมไปทิ้งเอาอีโมไปทิ้ง
ไอ้ไตขอเล่น
เอาอีโมไปทิ้ง เอาอีโมไปทิ้งโอ๊ย
เออ
ไอ้เหี้ยไทย หน้ากู
เฮ้ยมานี่
แป๊บนึงอย่า
ถีบหน้า
มานี่
อย่าลากกู
ไว้
อย่าลากกู เฮ้ย กู กูหลุด กูหลุด
ถีบยอดหน้า
โอ้ ถีบสองคนพร้อมกันไอ้ปาล์มแม่ง เราเป็นสายดำจริงๆเลยวะ
อุ้ยเส อุ้ยไอ้บอส
<laughs>
เออ
อุ้ยจะนัวนัวตรงนี้นัวจัดมาไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน
โคตรนัว
<chuckles> ไอ้ไทยปล่อยกู ไทย ไทย กูขอ
อือ
กูขอ ไทยปล่อยกู ไทยปล่อยกูปล่อยกู
โอเคโอเคไปอุ้ยเดี๋ยว
กูอยากเล่นกูอยากเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เซขอร้องเซให้พี่เล่นหน่อย
เฮ้ยปาล์มเอาไอ้ปาล์มก่อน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 ไอ้เหี้ยปาล์ม
เออ
ไอ้มอสแตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปาล์มปาล์มปาล์มตีกู
เออ เออ
ปาล์มมึงเคย
เออกูฟาดเสียหลักหมดอะ
เออ
ถืออาวุธแล้วโคตรโกงเลยไอ้เหี้ย
เออ
เออ โอ้ยเชี่ยเอ้ยเอากูออกไปอย่า
กดเออ เอาดิเออเออ
อุ้ย
กดเอา
อุ้ย
มันบอกไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวแล้ว เอาเก็บอาวุธแล้วไม่ไหวแล้วอุ้ย
อู้
ไปอยู่กระป๋องอยู่กระป๋อง
เออ
ไม่สมเป็นสายดำเลยวะไม่สมเป็นสายดำเลยวะไม่สมเป็นสายดำเลยวะ
เฮ้ยจุก จุก
เรียบร้อย
สายดำแพ้บอทเหรอ
อุ้ย
เอามึง
ลากกระป๋องน้ำเหี้ยอะไรมึงก็แดกเข้าไปสิ
เมื่อกี้ได้กินได้วะอุ้ยไฟเหรออุ้ย
อ๋อไอ้ที่ไทยกินนะอุ้ยสายสายดำทรงพลังวะอุ้ย <laughs> สายดำสายดำ
อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย เอาเอาอุ้ยมีพลังว่ะ
ไอเซแกล้งตายไอเซแกล้งตายไอเซยังไม่ตาย
อุ้ย
เอออุ้ยหมัดยังหนักหมัดยังหนัก
ทิ้ง
เฮ้ยเอาวะ
เออ เอาว่ะ
เป็ดทำไมมันโหดจังวะมันโกงอ่ะมันหวังชนะไอ้เหี้ยมันเล่นหวังชนะ
โหอย่างโหดอะ
มันอยู่ข้างบนต่อเกมรวดอ่ะ
<laughs> เกมแรกไอ้ไทยตายพร้อมเซแล้วมันก็ชนะเลยเว้ย
ขอกล้องเอาขอกล้องขอกล้อง ขอกล้อง
แมว
เอ้ยกล้อง
โอ้ยน็อก
เออ เออ
อืมแม่ง
ต่อยชก
เฮ้ยใครถีบกู
ชกเสียหลักหมดอะชกเสียหลักหมดอะ
อืม
เออ
อืม
กูได้ออกกล้องมาเมื่อกี้หน้าสุดเลย
อ่ะจบ ขอไปเลยนะ อิ่มเอมใจแล้วแหละ
เกมไทยไหม
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไทย
subscribe ผมด้วยนะผม
แต่ไปแล้ว
ถ้าใครอยากผมอีกก็
ไทยไปแล้วเหรอ
ไปไปไป
คอมเมนต์มาได้นะผมสำหรับนี้ไว้เจอกันบ๊ายบาย
ย้อยยกย้อย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เที่ยวมันเดือดจังวะ บ๊ายบายครับ